สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับก๊อบแก๊บจัดให้ วันนี้เรามาทำน้ำยาขนมจีนกันครับ วัตถุดิบเราก็มีอยู่เท่าที่เห็นนะครับ มีปลานิลหนึ่งตัว แล้วก็ตีนไก่ครึ่งกิโลนะครับ ปลานิลก็ประมาณแปดขีด แล้วก็มีกระชายนะครับ พริกแห้ง แล้วก็นี่เลยครับ หอมกับกระเทียมนะครับ ได้เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างล้างสะอาดแล้วนะครับ ให้เราไปตั้งหม้อกัน ตั้งหม้อใส่เกลือนะครับ เราก็ใส่ตีนไก่ลงไป ใส่ทุกอย่างลงไปต้ม ตามด้วยหอมกระเทียม แล้วก็พริกแห้งของเราใส่ไปเลยนะครับ พริกแห้งนี่เผ็ดนะ สำหรับใครที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ก็อย่าใส่เยอะนะครับ อันนี้เผ็ดจริงอะไรจริง แล้วก็กระชาย กระชายนี่ซื้อมาประมาณ ยี่สิบบาทมั้ง ไม่ได้ซื้อ แม่บ้านซื้อเนาะ แล้วก็ปลานิล ปลานิลนี่ขูดเกล็ดแหวะไส้ออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้มทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะ เดี๋ยวเราไปต้ม ต้มทิ้งไว้เลย ไม่ใช่ไปสิ อือฮึนี่ครับ พอต้มได้ที่แล้วปลาเราเปื่อยแล้ว ก็ตักปลาออกเลยเนาะ ไป แล้วก็ตักปลาออก มุมกล้องเราก็จะไม่ได้นะครับ ครัวเราแคบ นั่นไง เห็นไหม <laughs> เราให้ปลาเย็นสักนิดหนึ่งแล้วเราก็มาแกะเนื้อ แกะเอาแต่เนื้อเนาะ ก้างไม่เอา แล้วเราก็ พริก กระเทียมหอมกระชายเราก็ตักออกมาเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็จะเอาไปปั่น สำหรับใครที่สะดวกตำสะดวกโขลกก็ตามสะดวกเลยเนาะ เพราะเราก็ถนัดปั่นนี่แหละ ง่ายดีละเอียดด้วย ไม่เปลืองแรงไม่เปลืองเวลาด้วยเนาะ สำหรับตีนไก่ก็ต้มต่อไปนะครับ ต้มให้เปื่อยๆ แล้วก็เนื้อปลาก็อย่างที่เห็น แกะออก เอาแต่เนื้อ เอาก้างทิ้ง ก้างกินไม่ได้ สำหรับวันนี้เราก็มีผู้ช่วยนะครับ ปกติถ้าทำคลิปเนี่ยจะทำอยู่คนเดียว วันนี้เจ้าของตำรับเขามาเอง เขาไม่ปล่อยให้ทำสิ เพราะขนมจีน เขาบอกว่าผมทำไม่อร่อย ก็เลยต้องปล่อยให้เขาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกของเราไปปั่นนะครับ แต่วันนี้ก็ปั่นให้ละเอียดไปเลยนะครับปั่นนี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ใช้เวลาไม่นาน แป๊บเดียวก็เสร็จ ไม่เหมือนตำ ตำนี้กว่าจะแหลก กระเด็นด้วยปัญหา นี่ครับ แป๊บเดียว ก็เอาประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เราปั่นเรียบร้อยแล้วก็ละเอียดประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเนื้อปลาที่แกะไว้เมื่อกี้ ก็เอามาปั่นรวมเลยนะครับ นี่ครับ แกะละเอียดขนาดไหน ถามใจดู นี่ครับ ใส่ไปเลย โถปั่นเราก็ใหญ่อยู่ แล้วก็ไปปั่นเพิ่มอีก ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ปั่นนี้ก็ใจเย็นๆ ให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แค่นี้แหละ พอ เรามาดูกัน นี่ครับ พอปั่นเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละ พอเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำน้ำยากันครับ น้ำแรกครับ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไป หนึ่งกล่อง อันนี้กล่องเล็ก ใส่ไปเลยครับ หมดกล่อง ก็รอให้กะทิเดือดนะครับ ใจเย็นๆ นี่ครับกะทิเราก็เดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ พริกที่เราปั่นไว้กันเลยครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วก็ คนๆให้เข้ากัน จังหวะนี้ระวัง พริกเราระเบิด เพราะว่าเขาจะเดือดแล้วเขาก็จะกระเด็นนะครับ อันนี้ระวังดีๆเลยแหละ เสร็จแล้วก็คนนะครับ นี่ครับพอเขาเริ่มเดือดแล้ว เราก็ เอาตีนไก่กับน้ำซุปตีนไก่ที่เราต้มไว้นะครับ เทลงไปรวมเลยครับ นี่ก็ประมาณนี้แหละ เทลงไป แล้วเราก็ มา ปรุงรสชาติกันเลยครับ อันดับแรกเลย นี่ สิ่งที่ขาดไม่ได้ ผงชูรสใส่ลงไปครับ สำหรับขนมจีนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เครื่องปรุงก็สองสามอย่าง อันนี้ น้ำปลาร้า ที่เขาเรียกปลาร้าเขมร ที่บ้านเรียกปลาเหาะ อันนี้มันจะหอมกว่า ปลาร้าที่เขาขายกันทั่วไปเนาะ อันนี้ซื้อมาจากสุรินทร์เลยแหละ ใจมันรักทำไงได้ ก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้จริงๆแหละ เราใส่กันแค่นี้ สำหรับคนอื่นอาจจะมีสูตรที่ ใส่มากกว่านี้แต่เราไม่ เราใส่แค่นี้ ก็รอให้เดือดนะครับ ก็ชิมรสชาติดูว่าถ้าโอเคแล้ว เราก็ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันเลยครับ ก็ นี่ครับต้นหอม ใส่ต้นหอมเสร็จก็ปิดไฟนะครับ เสร็จพิธีแล้วครับ แค่นี้เราก็ไปหม่ำกันได้แล้ว นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ ทำกินกันสองคนในครอบครัวเล็กๆของเรานะครับ แล้วเราไปจัดจานกันครับไป นี่ครับหน้าตาขนมจีนเราก็จะประมาณนี้แหละ แล้วเราไปกินกันครับ ถ้าดูแล้วชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจเราด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละ แล้วก็คงจะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย